เราเรียก system of linear equation linear equation พวกนี้ มี non linear ด้วยนะแต่เราไม่พูด linear equation พวกนี้เอามาแทนปรากฏการณ์ทางอุตสาหกรรมได้ทุกชนิด นะครับ นึกออกไหมตั้งแต่ลงทุนซื้อหุ้นอย่างไรดีนี่อยากจะสนใจใช่ไหมตั้งแต่ หลายเรื่อง ผสม ตอนผมเรียนเขาต้องบอกสูตรผสมอาหารสัตว์ผมไม่อยากใช้อะเพราะเดี๋ยวนี้คนลืมนึกไปแล้วนะ ว่าเอ๊ะทำไมทำไมผสมข้าวให้ไก่กินมันรวยตรงไหนเฮ้ยแต่ดู ซี พี เดี๋ยวรวยเอารวยเอา โอเคนะครับเพราะฉะนั้นการแก้สมการประเภทนี้สำคัญมากคราวนี้เราถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับ optimization ไงเอ้า คุณลองคิดถึงสมการประเภทที่ตัวแปรมากกว่าจำนวนสมการที่ บอกเฮ้ยมีด้วยวะมีเยอะแยะไปเราก็ทูมี x y ผมก็ใส่ z ใช่ไหม w ก็ได้เพิ่มมาแล้ว แล้วบอกใส่ไปทำไมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าจะทำสมการพวกนี้ทำง่ายตายไปถูกป่ะก็ใส่ a b c d เข้าไปเลยกูมีสองสมการผมก็ใส่ไปสิบตัวแปรตัวแปรผมก็ใส่ตามใจชอบไม่เป็นไร แต่นั้นต้องคิดถึงว่าความหมายยังเป็นความหมายเดิมป่ะนะนะตัวแปรที่เราใส่เพิ่มเราเรียก slack variable นะ ตัวแปรตัวแปรขยะขยะ <laughs> มีผลทางการแก้สมการเยอะ สมมติคุณมีสมการประเภทนี้นะครับดังนั้นคำตอบไม่ได้มีคำตอบเดียวถูกป่ะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณเอาตัวแปรที่เกินเกินมาเนี่ยนะ แทนค่าด้วยอะไรมันก็ได้คำตอบดีบ้างเลวบ้างคราวนี้ถามว่าเอ๊จะบอกได้คำตอบคำตอบไหนดีคำตอบไหนเลวคำตอบดีหรือเลวเนี่ยเรามีสมการสมการหนึ่ง บอกว่าสมมติว่า x บวกกันทุกตัวให้น้อยสุดตัวนี้เราเรียกว่าฟังก์ชันวัตถุประสงค์คือเป้าหมายผมคือ x บวกกันให้น้อยสุดกันไม่ว่า x อาจจะมีค่าลบนะ โอเคนะ พอพอได้ไอเดียนะเพราะฉะนั้นมันจะมีสมการแยกสมการหนึ่งซึ่งเป็นตัวกำกับว่าคำตอบไหนดี โอเคนะฮะ เอ่อ System of Equation อย่างเงี้ยมีประโยชน์ในการอุตสาหกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะเราใช้มาตั้งแต่มียุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนนะยังใช้ต่อไปเรื่อยๆชีวิตประจำวันเราทั้งหมดเนี่ยรันด้วยพวกนี้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้น เราจะเลือกตัวแปรที่ไม่มี degree of freedom มันคือเอาค่าอะไรดีอะ มันถึงจะได้ ฟังก์ชันวัตถุประสงค์ดีที่สุดดีที่สุดอาจจะรวยสุดน้อยสุดราคาถูกสุดสวยสุดใช่ไหมมีโอกาสรอดชีวิตเยอะสุดใช่ป่ะมีโอกาสเสี่ยงต่ำสุดหรือมีโอกาสร่ำรวยสูงสุดก็แล้วแต่จะตั้งฟังก์ชันวัตถุประสงค์ วิธีแก้พวกนี้ ดูดี professor Dantzig นี่เป็น มักเป็นมักแม่อาจารย์นะ คิดขึ้นมาได้ในตอนที่จำไม่ได้แล้วเขาบอกตอนบ่ายกำลังจิบน้ำชาอะไรตรงนี้เลยถ้าเป็นอเมริกันควรจะจิบกาแฟนะ นะถ้าจำไม่ผิดอาจารย์แดนซิกเนี่ยอยู่ปรินสตันมั้งจำไม่ได้ละท่านท่านเสียชีวิตไปนานแล้วนะนะครับ รูปข้างๆเนี่ย พอท่านคิดวิธีที่แก้พวกนี้ได้นะ เนี่ยมันสำคัญมากถึงขนาดในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะเจ็ดหกโอ้โหสามสิบปีถัดมาเนี่ยสามสิบสี่สามสิบปีถัดมา ประธานาธิบดีของอเมริกาต้องให้เหรียญ เกียรติคุณเลยนะบอกทำประโยชน์ให้อเมริกามหาศาลนะครับเพราะว่าทำให้อเมริกาเนี่ย เป็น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 วิธีทางคำนวณที่สำคัญที่สุดต่อการ ทำอุตสาหกรรมของอเมริกัน นะ อ่ะเรามาถามนิดนึงโอ้โห simplex อย่างเดียวก็หมดเวลาแล้วว่ะ อาจารย์ทัศน์บอกให้ผมพูดสิบอัลกอริทึมเหรออัลกอริทึมเดียวก็ไปไม่รอดแล้วเนี่ย เอาไม่เป็นไรหลังๆเราจะเร็วอย่าง exponential กัน โอ้โหลำบากไม่เป็นไรได้ถ้าอัลกอริทึมก็ดีแล้วนะ simplex เนี่ย ตอนที่ผมเรียนอ่ะผมเรียนอยู่หนึ่ง semester อืมไอเนี่ยดูแล้วเหลือเชื่อนะ เราพูดอย่างนี้ไอ้ system of linear equation เนี่ยถ้าเรามองนะ ว่าคำตอบของพวกมันเนี่ยเรามองเป็น surface ได้เราเราไม่พูดยาวกันนะว่าเป็น surface ได้กันนะโอเคนะฮะ โดยโดย space เนี่ยเป็น มิติของตัวแปรในที่นี้ถ้าเราวาดรูปได้มันก็สามมิติถูกป่ะแค่สามมิตินะก็มีตัวแปรสามตัวนะครับ เพราะฉะนั้น surface มาประกอบกันก็เป็นรูปรูปรูป วัตถุประเภทหนึ่งใช่ไหมเราเรียกพวกนี้ว่า convex ก็คือไม่มีรูโบไม่มีเว้าเข้าเว้าออกนะมีแต่บวมๆนะครับ นะ constraint ของ equation เราเนี่ยเราบอกแล้วคำตอบอยู่บนพื้นผิวได้หมดเลยนะ เราไปค้นพบว่าอย่างนี้คำตอบอยู่บนพื้นผิวทั้งหมดเนี่ยสามารถจะ แปลงเข้ามาให้อยู่บนขอบที่มันชนกันได้ เออ ก็มาเป็น linear projection นะครับอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ไรนะนี่เป็นแค่ intuitive idea นะมาคำตอบอยู่แถวนี้นะ นะถ้าเป็นระบบ convex เนี่ยมันก็มาอยู่บนเส้นได้ทั้งนั้นแหละ ถูกไหมคราวนี้เราก็บอกว่าอ๋อมันมีด้วยเงื่อนไขบางประการเส้นพวกนี้ประกอบกันมีจุดมุม เราเรียกว่า extreme point นะครับ คำตอบที่ดีที่สุดของ objective function เนี่ยอยู่บริเวณแค่ extreme point เท่านั้น เพราะฉะนั้น intuitive idea ของอาจารย์แดนซิกก็คือคุณก็ผมก็ไม่รู้ว่านะผมอยู่ตรงนี้แล้วผมเริ่มมาคำตอบหนึ่งก่อนมั่วๆแป้งแล้วก็รึดใช่ไหมแล้วก็วิ่งตามเข้าไปหา extreme point แล้วผมมั่นใจเลยนะครับว่าคำตอบที่ดีที่สุดอยู่แค่จุดมุม ผมก็วิ่งไปวิ่งมาก็เหลือไม่กี่มุมแล้ว จากคำตอบที่ infinite อย่าลืมว่าสัมประสิทธิ์ตัวตัวแปลงเราเนี่ยไอ้ x y z ของเราเนี่ยเป็นเลข real นะเพราะนั้นก็โอ้โห จะหมุนเท่าไหร่ก็ตามใจนะถือว่า มันละเอียดมากใช่ไหมเพราะเป็นเลข real อะเลขจำนวนจริงแต่ถ้าผมคิดตามแบบอาจารย์แดนซิกปั๊บผมอยู่บนยอดนึงวิ่งไปเถอะตึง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 ใช่ไหมไปเดี๋ยวก็เจอ แต่แล้วเรายังการันตีอีกมันมีวิธี ที่ รวดเร็ว ที่วิ่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งด้วยรับประกัน สิ่งที่เราไม่รู้ในสมัยก่อนนะฮะก็คือไอ้ extreme point นี่มันเยอะแยะแค่ไหน ตอนนี้เราพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่ามีกระบวนการที่จำกัดจำนวนแล้วก็จัดการมันได้ดังนั้นไอ้วิธี simplex algorithm simplex จึงอยู่ใน กลุ่มเพิ่งพิสูจน์ได้ไม่กี่ปีนี้เอง ที่คอมพิวเตอร์คิดได้อย่างมีประสิทธิภาพเราสงสัยมานานแล้วตั้งแต่สมัยผมเป็นปริญญาตรีแล้วว่า เอ๊ะไอ้ simplex นี่มัน run ทีไรมันก็ออกทุกทีว่ะใช่ไหม ไม่เห็นมันจะต้องอยู่ในปัญหากลุ่มยากเลย ก็เพิ่งปุ๊บมาตอนที่ผมใกล้จะเกษียณนี่แหละครับว่าจริงด้วยที่อาจารย์คิดอ่ะ คนอื่นก็คิดเยอะแยะแต่ว่ามีบางคนพิสูจน์สำเร็จนะ โอเคก็จบเรื่อง นี่เป็นหนึ่งใน Top สิบ Algorithm of the Century ที่ถูกคัดเลือกเมื่อปี สองพัน นี่คือนางงามคนแรกที่นำมาเสนอนะ มีเรื่องเบื้องหลังเล็กน้อยเหมือนกันนะแต่ว่าเล่าแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันจะเล่านางงามคนอื่น นะครับ ในกลุ่มเดียวกันนะสมัยก่อนเนี่ย เรา คอมพิวเตอร์มันมีไว้ compute เลขจริงๆนะใช่ไหมผมเลยบอกอ่าเดี๋ยวคุณคุณไม่ชอบเลขก็จะเบื่อผมก็บอกเอางี้อีกอันหนึ่งซึ่งกระทบ ชีวิตความเป็นอยู่คุณปัจจุบันเลยเพราะคุณดูหนังฟังเพลง ดูหนังฟังเพลงเนี่ย ตัวที่เป็นโปรแกรมแปลงนะเสียงเป็นเลขเก็บเป็นแฟ้มอะไรให้คุณเนี่ย มันขึ้นอยู่กับวิธีแปลง สัญญาณเสียงนะครับให้เป็น band ของพลังงาน มันคิดเงี้ยนะ แปลงสัญญาณเสียงที่เป็นรูป waveform ไซน์เซอร์ที่คุณเรียนมาเยอะเนี่ยแปลงออกมาเป็น band นะเป็นเขาเรียกอะไร พลังงานที่ความถี่ต่างๆกัน โอเคนะครับ เอ่อ เพราะว่าเรามีวิธี ที่บอกว่าหูเราเนี่ยไม่ได้รับฟังได้ทุกความถี่ละ เราก็เก็บเฉพาะที่หูเราได้ยินที่หูเราไม่ได้ยินข้อมูลพวกนี้ก็ทิ้งไปให้หมด มันก็เลยทำให้เกิด data compression ของเสียงได้นะครับ คราวนี้วิธีแปลงเราเริ่มถอยหลังไปอีกเนี่ยนะเพราะนั้นไม่ว่าคุณจะดูหนังหรือฟังเพลง ภาพที่ออกมานะหรือเสียงที่คุณได้ยินมันผ่านการ inverse การแปลงนี้หมดเพราะว่าตอนแรกที่เขาอัดเข้าไปเนี่ยเขาแปลงเข้าไปแล้วก็อัดไว้คุณเล่นก็ต้อง inverse กลับมาแล้วก็ออก แถมอัลกอริทึมนี้มันเท่ด้วยนะเพราะ inverse กับ forward ทำงานเหมือนกันโอ้มันอะไรเก่งขนาดนั้น นะ วิธีแปลง จากสัญญาณ ให้เป็นพลังงานเนี่ยเราต้องใช้แรงประมาณ ยกกำลังสองเท่าของจำนวนข้อมูลเช่นคุณมีข้อมูลอยู่ หนึ่งพัน จุดเราต้องใช้แรงประมาณหนึ่งล้าน unit ไม่รู้จะแปลว่าอะไร unit คือมัน big O n กำลังสอง นะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกห้า สองคนนี้ไม่รู้จักกันเลย เออคนหนึ่งคืออาจารย์ที่มหาลัยหนึ่งอีกคนหนึ่งคืออาจารย์ที่มหาลัยหนึ่งต่างคนต่างค้นพบวิธีแปลงอย่างรวดเร็ว ได้นะฮะคือจอห์นคูลี่อีกคนนึงก็ชื่อจอห์นนะจอห์นทูกี้นะก็เป็นคูลี่กับทูกี้ นะครับ แล้วก็เลย joint publish หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ไปสืบประวัติขนาดนั้นนะ หนึ่งเก้าหกห้าตอนนี้ผม เรียนประถมจบแล้วนะก็พอจะเข้าใจว่าตอนพูดเองก็พูดไปงั้นแหละพอจะรู้เรื่องพวกนี้มาตอนแก่แล้วนั้นนะ ว่า Fast Fourier Transform เนี่ยเป็นยังไง ของคุณเรียนถ้าเป็นวิศวกรรมเนี่ยยังไงคุณต้องรู้จัก Fourier transform นะไม่เอา Fourier transform ก็เลวที่สุดก็ต้องรู้จัก Fourier series นะครับ ถ้าไม่รู้จักเลยก็ไม่เป็นไรก็ไปเปิดวิกิอ่าน ก็ไม่ได้เรื่องหน้าอับอายขายหน้าอะไรนะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็อยากรู้ก็ไปกด YouTube ดูห้าทีก็รู้เรื่องหมดแล้ว แต่จะทำเป็นเนี่ยจะต้องต้องต้องลองทำศึกษาอะไรสัก ปริมาณหนึ่งนะครับ เขาหาวิธีที่เปลี่ยนจาก direct implementation เนี่ย n กำลังสองนะนะครับเหลือ n log n มัน มันสุดยอดต้องพูดอย่างนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็แล้วก็มาใช้ในทำ compression ทุกชนิดรวมทั้งผมว่า ข้างหน้าเหรอ ไม่ยังไม่ค่อยแน่ใจนะฟูเรียนี่มันมัน คิดไว้ตั้งสองร้อยปีแล้วนะ คณิตศาสตร์ฟูเรียเนี่ยเออ คิดโดยใครใครพอเดาได้ไหม ใช่แหมพวกนี้มันเดาถูกเว้ย นะก็ชื่อตามคนคิดเลยแหละฟูเรียนั่นแหละนะ อย่างนี้ต้องถามอาจารย์สิทธิ์เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเรียนอยู่ในประเทศที่ผู้คิดค้นเขาเป็นนั่นเอ้าเรามายุคปัจจุบันหน่อย ปัจจุบันนี้ทุกคนใช้ Google Search คงหนีไม่พ้น ว่าสนใจโอ้นี่สมการมาไม่สวยทุกทีเลยแต่สมการช่างมันเถอะนะ เออผมก็ผมก็ไม่จำนะเนี่ยว่าจะไป convert เป็น พี ดี เอฟ แล้วมาปะนะ เพราะว่าไอ้นี่บน Mac ผมทำบน Windows แล้วก็เอามาฉายบน Mac ไงอันนี้ Microsoft Word มันคนไอ้ PowerPoint คนละเวอร์ชันเลย หรือเวอร์ชัน Mac มันล้าสมัยก็ไม่รู้อะเพราะเพิ่งซื้อมากันนะตั้ง สามพันห้าร้อย บาท เออสมการออกมาหน้าตาไม่เหมือนสมการเลย เอาอย่างนี้ไอเดียที่บอกว่า Search เนี่ยมันมีสอง phase phase แรกก็คือคุณ search อะไรผมก็ไปหา ข้อมูลที่ตรงกับที่คุณ search ใช่ไหมอย่างเช่นผม search เมื่อคืนนี้ search ว่าอะไร Bitcoin มันก็จะไปหาทุกเพจที่มีคำว่า Bitcoin มา คราวนี้ มันเยอะอะถูกป่ะ อันแรกคือ match ก็คือกวาดมาให้หมด อันที่สองคือนำเสนออะ โอ้ถ้ากวาดมาให้หมด ผมบอกฮิตมา สามหมื่น เพจแล้วผม ผมจะไปตามดูได้ไงอะถูกไหมมันก็ต้อง rank มาให้ผม ว่าเอาไหนขึ้นก่อน โอเคนะครับ เออ page algorithm เนี่ยก็ rank โดยวิธีที่ง่ายๆเลยนะว่า ซึ่งมีโครงสร้างเป็น recursion นะ เพราะนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทุกๆเพจที่ผมฮิตมา ผมถามว่าเพจไหนดี นะก็คือเพจนั้น ไปถึงเพจใดๆ เพจนั้นนะที่บอกเพจนั้นดีแค่ไหน ขึ้นอยู่เพจนั้นนะข้างใน contain เพจใดๆ ก็คำ compute page rank ของเพจใดๆนั้นให้หมดนะ แล้วดูที่ว่าไอ้เพจพวกนั้นนะมีลิงก์สักกี่ลิงก์ลิงก์กับไม้เพจนี้ เขาเรียกว่าผมโอบหลังคุณคุณก็ลูบหัวผม ต่างคนต่างหัวซึ่งกันและกัน โอเคนะเพราะฉะนั้นแน่นอนวิธีคำนวณนี้ก็ recursive ผมจะ compute page rank ผมผมต้อง compute page rank ของทุกเพจที่อยู่ในเพจของผม ก็โชคดีว่ามีวิธีคำนวณที่ efficient แน่นอนตอนคิดนี่มันมันเปลี่ยนโลกตอนนี้ก็เฉยๆแล้วนะตอนนี้หน้าที่ Google คือหนีไปให้คนเดาไม่ถูกว่าเขาทำ rank ยังไง เพราะถ้าเดาถูกผมก็ขึ้น rank หนึ่งตลอดเอ๊ะทำไมประภาสขึ้น rank หนึ่งไม่ว่า search ได้ rank หนึ่งตลอดเพราะประภาสรู้ว่า page rank ทำไงก็ประภาสก็ไป hack ให้ hack ให้หน้าตัวหน้าตัวเองไปโผล่ rank หนึ่งให้ได้ ซึ่งก็เป็นวัตถุประสงค์ของบริษัทโฆษณาใช่ไหมคุณ search อะไรก็ได้ผมขอเสนอหน้าไปหน่อยไม่ว่าจะจะซื้อกางเกงในซื้อช็อกโกแลตเนี่ยซื้อโน้ตบุ๊กใช่ไหมซื้อยาแก้ปวดหัวผมจะขอเสนอหน้าประภาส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 หมดทุกทุกเพจ เพื่อจะเก็บ ad AdSense กันเลยวะ ดังนั้น Google ก็ต้องหนีไปให้หมดเลยไม่ให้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 ให้ให้ให้มันเป็นปกติห้ามห้ามมามี manipulation ทำให้เพจคุณขึ้นผิดปกติโอเคนะครับ สมัยก่อนที่เริ่มมีการ search ใหม่ๆ Google ไม่ได้ติดอันดับนะ เป็นเพียง no name บริษัทหนึ่งซึ่งพยายามแข่งกันถ้าผมจำไม่ผิด เจ๋งสุดตอนนั้นน่าจะเป็น Yahoo นะ หรือ Alta Vista ตอนนี้ก็ Alta Vista ก็เป็นอดีตไปแล้ว Yahoo ก็ ตกจากอันดับ ลงมาเยอะแต่ Yahoo Yahoo ตอนนี้มีโชคดีคือ เอาถอยจาก Yahoo ไปนิดนึง บริษัทจีนแดงบริษัทใดในโลกที่ขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าในตลาดหลักทรัพย์ที่ New York Stock Exchange อันดับสี่ของโลก ครับ อาลีบาบา ตอนแรกเนี่ย ที่ผม ไปไปได้ยินคำนี้นะสมัยสิบปีแล้วผมขำจริงบอกมึงตั้งตั้งชื่อเว็บไซต์ได้เหลือเชื่อจริงว่าคนจีนนะตอนนี้ต้องบอกว่ามึงแน่ว่ะ นะ นะเพราะว่าเขาขายหุ้นไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับนะ ได้เงินไปยี่สิบแปด billion ไม่น่าจะไม่ผิดก็เลยเป็นบริษัทที่ออกสู่ ขายขายทอดสู่ตลาด อะไรเรียกบริษัทมหาชนนะที่ได้เงิน วันแรกที่ขายเยอะที่สุดในโลกทำลายสถิติร้อยปีโดยสิ้นเชิงก็ชัวร์ใช่ไหมเดี๋ยวเธอเดี๋ยวพวกเธอก็อีกร้อยสิบปีนะเธอก็ไปทำลายสถิติต่อไม่มีปัญหาเพราะว่าเศรษฐกิจมันมีแต่โตขึ้นถ้าสงครามเมื่อไหร่มันก็ยุบลงมันเหมือนหลุมดำอ่ะเดี๋ยวยุบเข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ระเบิดมาอีกทีนะ คำนี้ก็มี paper เรื่องหลุมดำด้วยนะแต่ผมว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับอัลกอริทึมนะ นะครับเพื่อให้เห็นภาพดียิ่งขึ้นนะว่า ว่าเพจ เสร็จแล้ว Yahoo เนี่ยไปถือหุ้น อาลีบาบาอยู่ตอนนี้ยังอยู่ผมว่าสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ สรุปว่า Yahoo อยู่ดีๆเนี่ย ก็ จะได้ส่วนต่างมาสิบ billion โดยไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆไงหุ้นหุ้นอาลีบาบาขึ้นใช่ไหมผมถือหุ้นคุณผมก็เลยรวยขึ้นมาอีก แต่ก่อนที่ไปซื้อเนี่ยใครก็ว่าก็ไปด่าแต่ไม่ได้เป็นความเก่งกาจของ ซี อี โอ คนปัจจุบันนะเพราะซื้อไปตั้งแต่สมัย ซี อี โอ สองคนที่แล้วนะ ตอนที่ไปลงทุนผมจำได้เลยใครก็ด่าว่าไปซื้อทำไมวะบริษัทจีนแดงอะไรจริงๆตอนนั้น Yahoo ต้องการเป็น Search Engine เข้าไปในประเทศจีนแล้วเพิ่งรู้ว่ารัฐบาลจีน กำแพงจีนมันแข็งแกร่งขนาดไหน นะก็เลยอ่าไม่ไม่สู้ก็ได้แต่ขอซื้อไอ้ไอ้บริษัทที่ดูท่าทางมันดูดีไว้เผื่อวันหลังจะมี connection นึกออกไหม กับประกอบกับฝั่งฝั่งโน้นก็อยากว่าเอ๊ะผมจะออกนอกเกาะแผ่นดินใหญ่จีนไม่สำเร็จสักทีไหมเอาเกาะบริษัทอเมริกันไม่บริษัทนี้กันผมได้ออกมาได้ นะก็เมื่อสมยอมมันก็การการแลกเปลี่ยนก็ก็เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ให้ดูว่า PageRank มัน ทำงานยังไงก็ต้องดูไอ้ไอ้ backlink กลับมานะฮะ สูตรโดยละเอียดเราไม่ได้สนใจมากมีเรื่องตลกเล็กน้อยนะครับว่า PageRank เนี่ย ไม่ได้แปลว่าเพจที่เป็น หน้านะเพราะว่ามาจาก Larry Page นามสกุลของผู้ก่อตั้ง Larry Page เนี่ยทำเรื่องนี้เป็นปริญญาเอกคงจะมีเยอะกว่านี้เยอะนะผมไม่ได้ไปอ่าน thesis เขานะครับแต่คุณไปดาวน์โหลดมาอ่านได้ แล้วเขาก็คิดเรื่องนี้ขึ้นเสร็จแล้วก็ submit ไปที่ที่ conference ที่เป็น conference ใหญ่ที่สุดของเขาตอนนั้นและถูกปฏิเสธผมคิดว่าโอ้โห นะด้วยเหตุผลง่ายๆนะการทดลองยัง ไม่มากพอ ก็แน่นอนเนี่ยเพราะเพิ่งเขายังไม่มี Google อย่างปัจจุบันถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีผลการทดลองให้ดูแล้วว่าวิธี rank ของเขานี่มันเจ๋งขนาดไหน นะครับ แต่สมัยนั้นก็ชัดเจนประวัติศาสตร์ก็บอกแล้วแล้วว่าค่ายอื่นก็แพ้โดยสิ้นเชิงเพราะว่าผู้คนนิยมมาใช้ Google แม้ทั้งตอนนี้ นะซึ่งเขามีเงินทุนทุ่มเสมอแล้วก็ เราเชื่อกันว่าผมก็ไม่รู้จะวัดยังไงนะว่าคุณภาพที่ได้จาก Search Engine ของ Google ก็ดีกว่าคู่แข่ง คู่แข่งก็จะมี Bing มีอื่นๆอีกตั้งหลายเจ้านะครับ แต่มีเหาใช่ไหมแต่จริงๆมันมีเหาเหาจริงๆมันร้ายมามันเกาะติดเครื่องเราตลอดเลยนะ เหา มันตั้งชื่อผมว่าอาจจะเป็นคนไทยไปทำงานประเทศจีนก็ได้นะตั้งชื่อได้ถูกใจมากเลยเหาเนี่ยเพราะมันชื่อไทยเลยนะถูกป่ะ อย่างนี้เราต้องไปเปิดเว็บไซต์เห็บ ไปสู้กับเหา อ่ะที่เหลือนะครับผมจะไปอย่างรวดเร็วแล้วนะ <laughs> ต้องขออภัย ในปัจจุบันทุกคนเนี่ย สนใจที่จะให้ ผลิตภัณฑ์ตัวเองเนี่ยมีความสามารถมีความฉลาดเหมือนมนุษย์นะครับอันนี้เป็นยุคนี้ละนะไม่ได้ยุคอันอันอัน PageRank นี่เป็น หนึ่งในนางงามในหนังสือที่อาจารย์ที่ปรินสตัน เขียนเมื่อ สองปีที่แล้วนะฮะ Nine Algorithm that change the future นะครับอันนี้สมชายเป็นคนแนะนำผมบอกเอ้ยพี่จะไปพูดก็เอาไอ้เล่มนี้ไปดูกันผมมาถึงปุ๊บไม่มีแจกฟรี ไม่เป็นไรดาวน์โหลด sample มาโชคดีว่าที่เขาให้ดาวน์โหลด sample ไปอ่านสักสามหน้าห้าหน้านะ ให้ table ว่า content มาด้วย table content list มาเลยว่ามีอัลกอริทึมอะไรบ้างอ่านเสร็จปุ๊บอ้อโอเคก็เลย เนี่ยนางงามคนหนึ่งนะ Deep Learning ผมเลือกเองนะครับ เอ่อเรื่องมันมีอยู่ว่าถ้าคุณอยากให้ Service ของคุณฉลาดคุณต้องหาวิธีใส่ความฉลาดเข้าไปถูกไหมความฉลาดอันหนึ่งก็คือเห็น Data เยอะๆแล้วเกิด พุทธิปัญญาขึ้นมาว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่าง Data อย่างไร โอเคนะ นะคราวนี้ถ้าเป็นมนุษย์มันก็ Data เยอะคือไม่กี่ร้อยพอเป็นหมื่นพันแสนล้านเนี่ยมันต้องมีมี abstraction เนี่ยมันมนุษย์ดูไม่ไหวพวกที่เก่งเรื่องนี้สุดก็น่าจะเป็นพวก หนึ่งคือหมอดูเพราะหมอดู generalize over the whole population ของ planet ถูกป่ะดูปึ้งสามารถจะบอกได้หมดนะแต่ลองลงมา ก็น่าจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์เพราะนักเศรษฐศาสตร์บันทึกเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงทางความกินดีอยู่ดีของมนุษย์เอาไว้เป็นระยะเวลานานมากในบางประเทศนะประเทศที่เศรษฐศาสตร์เจริญก็คือ Data เยอะ งั้นนักเศรษฐศาสตร์จะไปเอาเอา Data มามาสรุปได้ไงอ่ะใช่ไหมว่าตอนนี้คุณขึ้นควรจะขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้ควรลดดอกเบี้ยรัฐบาลควรจะมีส่วนกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหม รัฐบาลอเมริกันปั๊มแบงก์เองเดือนละสี่สิบ billion จนกระทั่งตัวเองรอดมาจากเศรษฐกิจตกต่ำว่าแม่รัฐบาลไทยจะไม่ปั๊มปั๊มปั๊มแบงก์บาทเองบ้างวะ ถ้าทำเหมือนเขาอาจจะชิบหายก็ได้เราก็บอกไม่ได้นะพวกที่จะรู้เรื่องพวกนี้ก็ ต้องไปถามนักเศรษฐศาสตร์ที่สำคัญที่สุดที่เราไม่รู้ ถามคนไหนดี เพราะนักเศรษฐศาสตร์มีทั้งแบบว่าไม่ควรขึ้นดอกเบี้ยนะควรจะรัดเข็มขัดควรจะกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าถามคนที่หนึ่งก็วิธีเขาใช่ไหมก็ไม่มีใครเคยบอกวิธีคู่แข่งดีเลย เพราะฉะนั้นที่ยากที่สุดสำหรับประเทศไทยคือถามใคร แต่คุณต้องในที่สุดนะความรู้ก็ลงเอยแค่นี้ อืม ถามใครนะเพราะฉะนั้นคุณเรียนหนังสือนี่มีครูเนี่ยคำตอบเป็นง่ายๆก็ถามครู ครูมีหลายคนก็ถามมาทุกคนแหละ แล้วก็ไปโยนลูกเต๋าเอาว่าเชื่อใคร ถูกไหมหรือจะใช้แบบ consensus ก็ได้อาจารย์ส่วนใหญ่เชื่อว่า <laughs> ข้อสอบอาจารย์สมชายจะง่ายลงในปีถัดไปลองดูที่จริงหรือเปล่า ลองไปถามถามนี้ได้นะถ้าถามจากลึกซึ้งก็ต้องบอกถามใครก็ต้องมาถามประภาสดิทำไมต้องถามประภาสเพราะประภาสสอนกับสมชายมาสิบห้าปีแล้วนะสมชายยังไม่ทันคิดเลยประภาสก็รู้แล้วว่าจะคิดยังไง ประภาสก็เหมือนกันนะเอีย vice versa เขาเรียกผู้รู้ใจจนกระทั่งตอนจะแต่งงานมองหน้ากันเฮ้ยเฮ้ยเออแต่ง <laughs> ถึงได้ไม่ยอมสอนอะไรร่วมกันอีกเลยครับบอก enough is enough <laughs> สมควรจะแยกกันได้แล้ว ไม่งั้นนะวิชาการจะไหลไปทิศเดียวเลยคือ เอส พี เจ รู้ไหมทำไมทำไมสมชายชื่อย่อชื่อ เอส พี เจ อ่ะเรื่อง เอาเรื่องของเพื่อนซีมามามาขายไม่ค่อยดีว่ะ เอ่อ deep learning เนี่ยพื้นๆมันก็คือการเรียนรู้โดยการ train จาก Data คำว่า train จาก Data ก็คือ Data ต้องมีคำตอบก่อน โอเคไหมเฮ้ยเรามีเวลาถึงเท่าไหร่นะสี่โมงเย็นใช่ไหม นาฬิกาผมบอกว่ามันเดินเร็วไปว่ะ ยังไงต้อง เพราะนั้นผมเล่าคร่าวๆว่า Deep Learning ก็คือ Neural Network Neural Network มีความสามารถพิเศษที่สุดนะฮะก็คือเรียนเรียนรู้ surface approximation ของ any computable function พูดให้มันหรูหราก็คือว่า มีอะไรกู copy ได้หมด แม้กระทั่งสิ่งที่คุณไม่สามารถเขียนเป็นสมการมันอยู่ในหัวคุณ ภรรยาคุณคิดยังไงเนี่ยผม copy ความคิดก็ได้หมดถ้าเปิดเผยตัวอย่างให้ผมศึกษา จำนวนมากพอและให้เวลาผมศึกษานานๆหน่อย มีเงื่อนไขเยอะนะ โอเคนะพอได้ไอเดียนะครับว่ามันก็เรียนรู้ทุกอย่างได้หมด เพราะฉะนั้นสมมติคุณมีกล่องดำกล่องหนึ่งใส่ input ได้ output ใส่ input ได้ output คุณก็เอา neural network ขี่หัวมัน นะดู input ดู output ดู input ดู output แล้วก็ถีบกล่องดำทิ้งไปเลยแล้วก็ replace กล่องดำนั้นได้เลย any function ที่เป็น relationship ระหว่าง input output มันเรียนได้หมด โอ้โหฟังแบบมันสุดยอดใช่ไหมแต่ใช่ครับตอนแรกที่เราคิดกันมาเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เราว่ามันสุดยอด สักพักหนึ่งก็หมดน้ำยาว่ะ เรียนแล้วก็ได้แค่นั้นอะเรียนต่อไม่ได้แล้ว มันเก่งแค่นี้แล้วหยุดเก่ง ก็ไอคนที่คิด neural network คนแรกๆมันก็คิดต่อนะยี่สิบแปดปีนะกว่าจะสำเร็จบอกว่าปะโถเอ้ยเขามาเมืองไทยก็เลย เขาจะกินขนมไทยผมก็เลยซื้อไปซื้อขนมชั้นให้เขากิน เขาก็นั่งพลิกขนมชั้น กูคิดออกแล้วว่าประภาส Deep Learning มันคืออะไร ความจริงคืออันนี้ผมคิดเองนะไม่เคยเจอ professor ท่านเลย เอา Neural Network มาต่อกันเป็นขนมชั้น อ่าเราจะให้ดูนะครับ มีรูปมีรูป นี่นี่คือ professor Hinton นะผู้ชอบขนมชั้นนะครับนี่คือขนมชั้นที่ท่านคิดขึ้น ข้างในเนี่ยก็เป็น layer ของ Neural Network ความร้ายกาจของ professor ที่เจ๋งที่สุดนั่นคือ พิสูจน์ได้ว่า network นี้มัน train ได้ เออมันมีคนบางคนที่มัน train ไม่ได้นะ เพราะนั้นจะมีรูปแบบบางรูปแบบที่ทำให้ train network นี้ได้ โอเคนะครับแล้วก็ efficient ด้วยนะ ถ้างั้นผมจะเผยไตให้เลยนะครับโดยการถอยหลังมาหนึ่งสไลด์นะ ว่าฮินตันเขาเขาคิดมาได้ไง ของเราคือลงรายละเอียดหมดทุกวันไม่ไหวอ่ะอาจจะสิเอ้ย ผมว่านั้นนะกูต้องต้องเปิดเป็นซีรีส์ป่ะ อ่ะ เพราะเรา pre-train ทีละชั้น อ่ามันลายไหม วิธีที่ pre-train ที่ง่ายสุดนะคือ train มั่วๆเราเรียกวิธี train มั่วๆอย่างนี้ว่า unsupervised Boltzmann machine ก็ไป search วิกิดูนะครับว่า Boltzmann machine เป็น neural network ประเภทที่ง่ายที่สุดนะ ชื่อมันเท่ๆไปงั้นแหละมันก็มีสมการอะไรสมการนึงแหละ e ยกกำลังอะไรถอด square root เนี่ยนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตอนอันดับแรกคือคุณเอาไอ้ไอ้ไอ้ชั้นชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมาใส่ input output input output นะแล้วให้มันเอออัน unsupervised ไม่ต้องใส่นะให้มันเรียนไป เออ ก็เอา input ใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เรียนเอง อันนี้เรียกว่า unsupervised นะครับเพราะว่ามัน self organize ทำไม neural network มันเจ๋งกันได้ ความจริงมันไม่ค่อยเจ๋งแหละ มันก็ดูข้างๆเขาเรียกว่าวิธี copy ข้อสอบ ข้างๆฉันเป็นไง ฉันก็ขอเป็นเหมือนเหมือนเขา นึกภาพออกใช่ปะมันก็จะ clustering กันเองนะฮะอ่ามัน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  self organize ด้วยวิธีนั้นนะครับนะเสร็จแล้วนี่เหมือนนี่นี่เหมือนการศึกษาเลยนะ ต่อไปเนี่ยก็ใช้ไอ้ไอ้ไอ้ของดั้งเดิมที่เราคิด neural network ไว้หลายหลายหลายสิบปีนะประมาณห้าสิบปีแล้วนะเนี่ยกลับมาปรับให้มันเก่ง ถามว่าเก่งแค่ไหนอะไอ้ขนมชั้นของ professor Hinton เนี่ยมันเก่งกว่ามนุษย์อ่าให้ดูรูปเมียไอ้นี่มันผิดพลาดน้อยมากมันรู้นี่คือเมียเมียนี่ไม่ใช่เมียนี่กิ๊กนี่เมียนี่เมียใช่ไหมมนุษย์เอามนุษย์มาทดสอบยังผิดพลาดมากกว่า Deep Neural Network หรือ Deep Learning สิเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยวิชาที่เปิดที่สแตนฟอร์ดและคนลงเยอะที่สุดนะแหมเมื่อวานนี้มันเปลี่ยนข่าวอะไม่งั้นข่าวฉันจะเท่กว่า คือ programming หนึ่งไอ้ ซี เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งว่ะ Introduction to Computer เออมีคนลง แปดร้อยเก้าสิบสี่ คนเทอมนี้ที่สแตนฟอร์ดเออปีที่แล้วผมยังดูว่า How to be happy นะยังยังเยอะกว่านะหกร้อยคนเจอ แปดร้อยเก้าสิบสี่ คน เจ๊งเลยว่ะ ส่วนของเรานี่จาวานี่ถ้าไม่บังคับไม่มีใครอยากลง มันทำไมมันกลับกันวะฝั่งฝรั่งนี่มันเรียนเอาเรียนเอา ผมว่าฝรั่งมันคงทำให้ง่ายนะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ส่วนเรามีความเก่งกาจโดยการทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากโอ้เรื่องนี้มันไม่ทันอ่ะนะเรื่องนี้เนื่องจากว่าเวลาเราเหลือน้อยนะครับ ผมขอเสนอไว้โดยคร่าวๆว่าอย่างนี้ Genetic Algorithm เนี่ยมันเป็นการเปิดแนวความคิดใหม่ ว่าคอมพิวเตอร์อย่าไปแม่นยำมากนักเลยกรุณาอย่าให้คำตอบที่มันแม่นยำให้คำตอบมั่วๆได้ไหมเออนะแล้วก็จะดีขึ้นยกตัวอย่างเช่น นาซาต้องการส่งดาวเทียม band X ผมก็นึกไม่ออกแล้ว band X มัน band ความถี่เท่าไหร่นะออกไปแล้วเลยให้นักวิจัยมาออกแบบเสาอากาศ นักวิจัยคนหนึ่งขี้เกียจมากก็เลยไปเอา genetic algorithm ออกแบบเสาอากาศออกมา ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยมันเอาไอ้ลวดขีดกระดาษมายืดๆแล้วก็ส่งเป็นคำตอบถูกป่ะปรากฏว่าชนะทุกแบบเลยว่ะที่นาซาออกแบบมาหมดเออไอ้เนี่ยมันเหลือเชื่อนะ อ่า เพราะว่า มันเราไม่รู้ไงว่าสูตรคืออะไรไอ้อย่างนี้จะไปรู้ได้ไงสูตรมันคืออะไร ใช่ไหมวิธีคิดมันง่ายๆเลยนะเอาคลิปหนีบกระดาษมาก่อนบิดซ้ายดูสิลองไปวัดดูไม่เอาไหนลองบิดขวาสิไม่เอาไหนบิดได้อีกทีนะห่วยโยนทิ้งไปเอาอีกอันมาด้วยบิดดังนั้นทีดิบิดอย่างนี้ทีดิมันบิดเป็นล้านๆครั้งมันไม่เบื่อ อันไหนดีๆหน่อยมันเก็บเก็บไว้แล้วมันก็ดูไอ้พวกนี้มันพวกพวกดีๆนี่มันหน้าตาเป็นไงอ๋อ มันบิดข้อที่สองเยอะหน่อยอ้าวรู้ละคราวหน้าก็หยิบไปอันนึงบิดข้อที่สองมันเยอะหน่อยมันโดยเฉลี่ยมันก็จะดีขึ้นกว่าการบิดกลุ่มแรกถูกป่ะ และทำงี้ไปเรื่อยๆเนื่องจากมันไม่เหนื่อย ทำล้านครั้งล้านครั้งก็ทำไป มันก็ออกมาดีกว่าส่วนคนอื่นเนี่ยอย่างเช่นคนผมจบวิศวกรรมไฟฟ้านะปริญญาตรี มีสูตรคำนวณใช่ไหมหา closed form โอ้โหค่อยๆ place pole ดู plot curve แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยจูนเช่นเดียวกับที่ตอนนี้เราทำ meta material นะ ไอ้ไอ้ผ้าคลุมล่องหนเมืองไทยก็มีทำนะแต่ไม่ได้ทำเป็นผ้าคลุมล่องหนนะฮะทำมาเป็นเอ็กซเรย์ดูว่ามีปืนในกระเป๋าเปล่า อย่างไรก็ตาม เขาต้องออกแบบด้วยมนุษย์ ตัวแทนที่อาจารย์ของเราที่มีชื่อเสียงนะครับที่เชื่อในการออกแบบมนุษย์ที่สุดคืออาจารย์เอกชัยลีลารัศมี นะตอนนี้ท่านก็ยังไปช่วยงานอยู่ที่ ไอ เอส ซี อยู่นะมันเจอหน้าก็ชวนคุยเลยนะครับเพราะนี่คือเหรียญทองเบิร์กเล่ นะตอนจบเนี่ย paper ได้รางวัล paper ยอดเยี่ยม และแกก็มาเขียนต่อที่เมืองไทยส่งมาที่วิศวกรรมสถานที่ประเทศไทยวิศวกรรมสถานที่ประเทศไทยบอก ปฏิเสธ ผมเป็นกรรมการอยู่ผมงงเลยบอกเฮ้ย เขาบอกเขียน paper ด้วยลายมือดูไม่สุภาพ ดูไม่เรียบร้อยเลยไม่รับ paper ผมไม่ขำตายเลยบอกผู้ใหญ่เราคิดอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ผมไม่เป็นผู้ใหญ่นะไม่ได้ด่าเขาก็ไม่ได้แล้ว แต่ก็เป็นไปได้ว่าเหรียญทองเบิร์กเล่ก็อาจจะถูกพลาดท่าถูกน็อกด้วยเข่าของสมาคมคนไทยก็ได้นะ ดีจังอาจารย์ไม่รับก็ดีเขาก็เลยไปตีพิมพ์ต่อที่ต่างประเทศ เพราะการประเมินคุณค่าของวิชาการแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะ กรุณาคัดลายมือสวยๆหน่อยแล้วพิมพ์ให้มันดีๆหน่อยนะเวลาส่ง paper โอ้ยขำจริงเลย สุดท้ายนะครับเราปิดฉากด้วยฟิว